สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกับดิฉันวรัญญา มอโท และรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก เป็นประจำเหมือนเช่นเคย ทุกเช้าวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเวลาดีๆอย่างนี้ ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แห่งสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร และ YouTube ช่อง NURADIO นะคะ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนจัดเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะมีวิธีคลายร้อนในแบบฉบับของตัวเองกันใช่ไหมคะ รู้สึกว่าหน้าร้อนปีนี้ร้อนกว่าปีที่ผ่านๆมาซะอีกค่ะ และอากาศร้อนๆแบบนี้ก็ทำให้ดิฉันนึกถึงอาหารสเปนเมนูหนึ่งอย่าง Gazpacho หรือซุปมะเขือเทศเย็นนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง ต้องบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูดับร้อนชั้นเลิศเลยค่ะ เพราะแค่ชื่อก็บ่งบอกแล้วว่าเย็น อีกทั้งกรรมวิธีในการทำนั้นก็ไม่ผ่านความร้อนใดๆเลยค่ะ เรามักมีความคิดเกี่ยวกับประเทศทางตะวันตกนะคะว่าเป็นเมืองหนาว อากาศไม่ค่อยร้อน แต่ก็มีหลายพื้นที่ที่เมื่อเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว อุณหภูมิก็พุ่งสูงขึ้นมากจนกระทั่งในบางปี ก็มีคนเสียชีวิตจากอากาศที่ร้อนจัดเช่นกันค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ฟังคงอยากรู้จัก Gazpacho กันแล้ว งั้นเราไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติของเมนูนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ Gazpacho ต้นตำรับนั้นนะคะ มีส่วนประกอบเพียงไม่กี่อย่าง ประกอบไปด้วยขนมปังป่น น้ำมันมะกอก และน้ำส้มสายชูค่ะ เมนูนี้เป็นอาหารที่เลี้ยงเกษตรกรชาวไอบีเรียทางตอนใต้มาเป็นเวลานานหลายศตวรรษ จนก่อให้เกิดวิวัฒนาการที่สร้างความหลากหลายของ Gazpacho ในทางตอนใต้ของสเปนและโปรตุเกส ซึ่งได้รับความนิยมมากที่สุดจนถูกขนานนามว่า Gazpacho แห่งอันดาลูเซีย โดยเราจะเห็นพัฒนาการของ Gazpacho ได้ในงานวรรณกรรม จนกระทั่งมาเป็น Gazpacho ในปัจจุบันค่ะ Gazpacho แบบดั้งเดิมนั้นมีทั้งแบบร้อนและแบบเย็นค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งซุปแบบเย็นจะเรียกว่า ajo blanco และ salmorejo ในขณะที่ซุปแบบร้อนเริ่มขึ้นในแคว้นลามันชาของสเปนค่ะ โดยคนท้องถิ่นเรียกเมนูนี้ว่า Gazpacho manchego หรือกาเลียโน นอกจากนี้ก็ยังพบซุปแบบร้อนลักษณะคล้ายกันนี้ในพื้นที่ชนบทของแคว้นอันดาลูเซียด้วยค่ะ อีกทั้ง Gazpacho เองก็เพิ่งมีการเพิ่มมะเขือเทศเข้าไปในช่วงหลังศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งมะเขือเทศนี้เป็นจุดเริ่มต้นของสีแดงใน Gazpacho อย่างที่เราคุ้นเคยในทุกวันนี้ค่ะ ในสมัยโบราณนั้น Gazpacho ถือเป็นกลุ่มย่อยที่ใช้ระบุประเภทของซุปหรือมันฝรั่งบดที่ทำมาจากขนมปัง น้ำมันมะกอก น้ำส้มสายชู และเกลือค่ะ นักเขียนบางคนพูดติดตลกเกี่ยวกับ Gazpacho ว่า มีรากฐานแต่ไม่มีประวัติศาสตร์ เนื่องจากเมนูนี้ไม่มีการจดบันทึกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร อีกทั้ง Gazpacho ผ่านการดัดแปลงหลายอย่างตลอดประวัติศาสตร์การทำอาหารสเปน แต่ปัจจุบันนี้อาจกล่าวได้ว่า Gazpacho เป็นอาหารของผู้คนที่อาศัยอยู่ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในฐานะอาหารประจำชาติของสเปนค่ะ ข้ามมาดูในเรื่องของส่วนผสมต่างๆของ Gazpacho กันค่ะ ถ้าหากเป็น Gazpacho หน้าตาอย่างที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน คนสเปนมักจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ส่วนผสมหลักคือมะเขือเทศลูกโตๆที่มีรสชาติหวานฉ่ำค่ะ แต่ต้นกำเนิดของ Gazpacho กลับไม่มีมะเขือเทศอยู่เลย ดังนั้นเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจที่มาของ Gazpacho ในปัจจุบันนะคะ อันดับแรกขอเล่าถึงประวัติของส่วนผสมพื้นฐานบางอย่างกันซะก่อนค่ะ เริ่มจากส่วนผสมหลักคือมะเขือเทศค่ะ ในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบหก มะเขือเทศถูกนำเข้าสู่ดินแดนสเปน โดยมีแหล่งที่มาจากจักรวรรดิอัซเท็ก ซึ่งอยู่ในทวีปอเมริกา และจากการศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์พบว่า เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปด ในเอกสารฉบับหนึ่งปรากฏชื่อของมะเขือเทศ ในลิสต์รายการของซื้อสำหรับโรงพยาบาลเดลาซังเกรในเมืองเซบียาค่ะ ซึ่งระบุว่ามีมะเขือเทศและแตงกวาสำหรับใช้ทำสลัด นอกจากนี้ในระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก บาร์โตโลเม เอสเตบัน มูริโย จิตรกรชาวเซบียาได้สร้างผลงานชื่อ La Cocina de los Ángeles ซึ่งในผลงานของจิตรกรท่านนี้เป็นการแสดงการเตรียมอาหารด้วยมะเขือเทศ และในช่วงท้ายของศตวรรษที่ สิบเจ็ด ค่ะ การปลูกมะเขือเทศในปริมาณมากๆ ก็กลายเป็นเรื่องปกติโดยเฉพาะทางตอนใต้ของสเปนค่ะ อย่างไรก็ตาม Gazpacho ไม่ได้มีมะเขือเทศเป็นส่วนประกอบหลักจนกระทั่งต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะคุณผู้ฟัง ถึงแม้ว่าจะมีการอ้างอิงเกี่ยวกับการปลูกมะเขือเทศครั้งแรกในสเปนมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ตาม ส่วนผสมอย่างอื่นใน Gazpacho ที่สำคัญพอๆกับมะเขือเทศคือแตงกวาค่ะ โดยมีความเชื่อในหมู่นักวิจัยทางพฤกษศาสตร์ว่ามาจากอินเดีย และพวกเขายังเชื่ออีกว่าแตงกวาถูกทำให้เป็นที่รู้จักในกรีซ และต่อมาก็ได้ถูกนำมาทำการเพาะปลูกอย่างกว้างขวางในช่วงการปกครองของจักรวรรดิโรมัน ซึ่งได้แพร่กระจายไปยังพื้นที่ยึดครองทั้งหมด รวมถึงอิสปาเนียหรือสเปนในปัจจุบันด้วยค่ะ การผลิตในช่วงโรมันเรืองอำนาจมีตลอดทั้งปีค่ะคุณผู้ฟัง เนื่องจากเป็นการเพาะปลูกในโรงเรือน และผักชนิดนี้ก็ถูกนำไปยังโลกใหม่หรืออเมริกาในช่วงระหว่างการล่าอาณานิคมของสเปนค่ะ นอกจากนี้ยังมีหลักฐานว่าก่อนศตวรรษที่ สิบหก มักมีการใช้แตงกวาในการประกอบอาหารสเปนด้วยนะคะ ถัดมาคือกระเทียมค่ะ เชื่อกันว่ากระเทียมมีถิ่นกำเนิดในบริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โดยมีเกาะซิซิลีเป็นหนึ่งในต้นกำเนิดที่มีความเป็นไปได้สูงมาก และยังเชื่อกันว่าเริ่มมีการใส่กระเทียมลงไปใน Gazpacho ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะ อย่างไรก็ดีมีการวิจัยในช่วงยุคหลังๆว่า ต้นกำเนิดที่แท้จริงของกระเทียมนั้นอยู่ในเอเชียกลาง แต่ได้มีการแพร่กระจายการใช้กระเทียมประกอบอาหารเมดิเตอร์เรเนียนอย่างกว้างขวางในยุคของชาวกรีกค่ะ อีกส่วนผสมที่มีการใส่ลงไปใน Gazpacho สมัยใหม่นั่นก็คือพริกหยวกค่ะ ซึ่งพริกหยวกนั้นเป็นพืชพื้นเมืองของเม็กซิโก หลังจากที่มีการนำพริกหยวกมาจากโลกใหม่แล้ว พริกหยวกก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในสเปน และในเวลาต่อมาก็แพร่กระจายไปในส่วนพื้นที่ที่เหลือของยุโรปค่ะ โดยในพื้นที่ทวีปยุโรปเอง พริกหยวกที่มีการเพาะปลูกกันเป็นส่วนใหญ่คือพันธุ์หวาน ที่มีทั้งสีเขียว สีเหลือง และสีแดงอย่างที่เราเห็นจนชินตานั่นเองค่ะ สำหรับส่วนผสมที่เหลือของ Gazpacho เช่น น้ำมันมะกอกและขนมปัง ก็จะเป็นวัตถุดิบที่มีอยู่แล้วในดินแดนคาบสมุทรไอบีเรียมาตั้งแต่สมัยจักรวรรดิโรมันแล้วค่ะ หลังจากที่ได้รู้ข้อมูลส่วนผสมตั้งต้นต่างๆของ Gazpacho กันไปแล้วนะคะ เรามาดูวิวัฒนาการของอาหารเมนูนี้กันต่อเลยค่ะ ย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่แปด Gazpacho นั้นเป็นสูตรดั้งเดิมที่มีการปรุงขึ้นในสมัยอัลอันดาลูส หรือในยุคการปกครองของแขกมัว ซึ่งส่วนผสมก็จะมีเกล็ดขนมปังที่ถูกบีบเป็นก้อน กระเทียม น้ำมันมะกอก น้ำส้มสายชู เกลือ และน้ำค่ะ ส่วนผสมเหล่านี้นะคะจะถูกนำไปบดและใส่ลงไปในสตู หลังจากนั้นก็เสิร์ฟเป็นเมนูซุปร้อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดจะผ่านฮาลาล หรือการอนุมัติสำหรับมุสลิมเพื่อใช้บริโภคตามมาตรฐานอาหารมุสลิมเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นได้ชัดว่า Gazpacho ในยุคแรกไม่มีส่วนผสมของ Gazpacho ในแบบปัจจุบันอยู่เลย เนื่องจาก ขาดส่วนผสมบางอย่างที่จะมาจากโลกใหม่อย่างมะเขือเทศและพริกหยวกที่ถูกเพิ่มเติมเข้าไปหลังการค้นพบอเมริกานั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง นอกจากนี้แล้วนะคะ Gazpacho อันดาลูเซียนี้มีลักษณะคล้ายกับ Ajo Blanco ในปัจจุบันอย่างมาก ซึ่งเป็นซุปเย็นอีกเมนูหนึ่ง แต่ต่างกันตรงที่ส่วนผสมหลักของ Ajo Blanco จะเป็นกระเทียมค่ะ ช่วงเวลาถัดมาราวศตวรรษที่ สิบสอง Gazpacho ถูกกล่าวถึงในยุคของชาวโรมันเช่นกันค่ะ โดยนักเขียนบางคนกล่าวว่า ต้นกำเนิดของเมนูนี้อยู่ใน Gazpacho ของกลุ่มคนเลี้ยงแกะที่เรียกว่ากาเลียโนหรือ Gazpacho มากไปกว่านั้นค่ะ นักเขียนกลุ่มนี้ยังระบุต้นกำเนิดของ Gazpacho ว่าอยู่ที่จังหวัดกเวนกา ซึ่งเป็นพื้นที่ทางทิศตะวันตกของแคว้นลามันชา หลังจากนั้นสูตรก็มีการส่งต่อไปยังบาเลนเซียและอาลิกันเต และก็ส่งต่อจากเมืองเหล่านี้ไปยังเมืองอัลบาเซเตและคาเอน และต่อมาก็ได้แพร่กระจายผ่านพื้นที่แนวเทือกเขาเซียร่าโมเรนาและหุบเขากัวดาลกิวีนั่นเองค่ะ โดยสูตร Gazpacho ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นสูตรปรุงด้วยความร้อนที่เชื่อกันว่ามีมาคู่กันกับ Gazpacho มันเชโก อันมีต้นกำเนิดในดินแดนอัลบาเซเต และมีการปรุงขึ้นเพื่อรับประทานมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเช่นกัน โดยมีส่วนผสมหลักเป็นเนื้อสัตว์ที่ล่ามาได้ แล้วนำมารวนและปรุงสุก ซึ่งหน้าตาของอาหารที่ได้ก็จะเป็นลักษณะของน้ำซุปค่ะ หลังจากนั้นก็เติมขนมปังแผ่นตากแห้งชิ้นหนึ่งใส่ลงไป ในนวนิยายของสเปนที่เป็นที่รู้จักอย่างมากเรื่องดอนกิโคเต้เดลามันชา ก็มีการพูดถึง Gazpacho เช่นเดียวกันค่ะ ในตอนหนึ่งของเรื่องเป็นฉากที่ซันโชปันซาผู้ติดตามของดอนกิโคเต้กล่าวตอนที่ได้รับเสื้อเกราะอัศวินว่า Más quiero hartarme de gazpacho que estar sujeto a la miseria de un médico impertinente que me mata de hambre. ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า ฉันกิน Gazpacho จนเบื่อ ยังดีสักกว่าที่จะต้องอยู่ภายใต้ความทุกข์ทรมาน ที่หมอจะสั่งให้ฉันอดอาหาร และประโยคนี้เองค่ะทำให้นักเขียนบางคนสนับสนุนทฤษฎีที่ว่า Gazpacho นั้นมาจากแคว้นลามันชามากกว่าอันดาลูเซียเสียอีก เราข้ามไปดูรายละเอียดของ Gazpacho ในยุคปัจจุบันกันต่อเลยนะคะคุณผู้ฟัง ต้องบอกว่าด้วยการเติบโตทางเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของสเปนทำให้ Gazpacho เริ่มเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ ซึ่งมีความเฟื่องฟูและขยายตัวอย่างมาก นับตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาค่ะ ในด้านการทำ Gazpacho นั้นนะคะ สมัยก่อนจะบดส่วนผสมต่างๆในครกหินหรือเซรามิก แต่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น จนมีเครื่องปั่นไฟฟ้า ก็ทำให้สามารถทำ Gazpacho ได้สะดวกสบายขึ้น แต่อย่างไรก็ดีค่ะ เครื่องปั่นไฟฟ้านี้จะทำให้อุณหภูมิของ Gazpacho ลดลง และส่งผลให้กลิ่น รวมไปถึงรสชาติที่ได้จากส่วนผสมต่างๆใน Gazpacho ลดลงตามไปด้วย และแน่นอนค่ะว่า รสชาติก็จะไม่เหมือนกับการใช้ครกบดขยี้แบบดั้งเดิม สำหรับสูตร Gazpacho ที่เป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบันนะคะ ก็ได้ตกเป็นของ Gazpacho อันดาลูเซีย อย่างที่ดิฉันได้บอกไปในช่วงแรกค่ะ โดยชื่อเสียงนั้นมีที่มาจากการที่เชฟชาวอันดาลูเซียคนหนึ่ง ได้นำเอาส่วนผสมระหว่างซุปและสลัดมาผสมผสานเข้าด้วยกัน รวมไปถึงการคิดค้นการนำเสนอ Gazpacho ในรูปแบบเครื่องดื่มเย็น หรืออาหารที่มีกลิ่นหอมและสดชื่น ซึ่งมักจะถูกนำมาเสิร์ฟจนกลายเป็นเมนูคู่ฤดูร้อน และ Gazpacho นี้เองค่ะ ก็กลายเป็นที่รู้จักในพื้นที่ส่วนอื่นๆของสเปน และทั่วโลกในเวลาไม่นาน นอกจากนี้ Gazpacho อันดาลูเซีย ยังสามารถแบ่งออกเป็นสองสูตรด้วยกันค่ะ คือ Gazpacho Blanco ที่ไม่มีมะเขือเทศเป็นส่วนผสมหลัก โดย Gazpacho สูตรนี้นิยมบริโภคในแถบพื้นที่จังหวัดมาลากา กอร์โดบา และพื้นที่ชนบทแถบเทือกเขาของเซียร่าโมเรนา และเซียร่าเดเวลบาค่ะ ส่วนอีกสูตรก็คือ Gazpacho Rojo หรือ Gazpacho สีแดงที่พบเห็นได้บ่อยกว่า สูตรนี้จะนิยมบริโภคในเขตพื้นที่ของแคว้นอันดาลูเซียตะวันตกค่ะ ในส่วนของรสชาติของทั้งสองสูตรนี้นะคะ ก็จะมีทั้งความเปรี้ยว มัน เค็ม สดชื่น อาจมีรสเผ็ดร้อนนิดๆจากพริกหรือซอสพริกบ้าง ซึ่ง Gazpacho ให้ทั้งพลังงาน สารอาหารที่หลากหลาย และยังช่วยดับร้อนจากแสงแดดอันร้อนระอุในฤดูร้อนอีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Gazpacho หรือซุปมะเขือเทศเย็นของสเปน ที่ดิฉันนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้นะคะ และตอนนี้เวลาของรายการก็หมดลงอีกแล้วค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าในรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก สำหรับวันนี้วรัญญาขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ